คำพูดอันทรงพลัง ฉันทำดีที่สุดแล้ว ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการเงิน ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการงาน ฉันทำดีที่สุดแล้วในการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบทุกสิ่งที่ฉันตัดสินใจเลือก ฉันมองหาบทเรียนที่ดีจากทุกสถานการณ์ ไม่เคยมีอะไรที่มันล้มเหลวหรือว่าผิดพลาด ทุกอย่างเป็นแค่บทเรียนเท่านั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่อดีต ตอนนี้และต่อต่อไป ฉันเก่งมากแล้วที่ผ่านอะไรก็ตามมาอย่างมากมายจริงๆ ฉันอาจจะเคยเสียใจ อาจจะเคยร้องไห้ แต่นั่นก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับฉัน ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันเป็นคนเก่งมากขึ้น ฉันร่ำรวยมากขึ้น ชีวิตของฉันได้รับบทเรียนที่ดี เพราะฉันคิดดีและคิดบวก ฉันไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ฉันไม่โทษใครก็ตามที่เคยทำให้ฉันเสียใจหรือคิดมาก ฉันเต็มใจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนับจากนี้ ฉันขออยู่กับปัจจุบันและรักตัวเองและกลายเป็นคนโชคดีตลอดไป ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันไม่ตัดพ้อตัวเอง ฉันไม่โทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันให้อภัยทุกคน ไม่ว่าฉันหรือว่าใครก็ตาม ต่างก็ทำดีที่สุดแล้ว ในความรู้ขณะนั้น สติปัญญาขณะนั้น เพราะฉะนั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ จากนี้เป็นต้นไป ฉันขอเลือกมีชีวิตใหม่ ที่ร่ำรวย โชคดี และเป็นที่รัก จากนี้ ฉันขอเป็นอิสระจากอดีต จากนี้ชีวิตของฉันร่ำรวย ชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการเงิน ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการงาน ฉันทำดีที่สุดแล้วในการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบทุกสิ่งที่ฉันตัดสินใจเลือก ฉันมองหาบทเรียนที่ดีจากทุกสถานการณ์ ไม่เคยมีอะไรที่มันล้มเหลวหรือว่าผิดพลาด ทุกอย่างเป็นแค่บทเรียนเท่านั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่อดีต ตอนนี้และต่อต่อไป ฉันเก่งมากแล้วที่ผ่านอะไรก็ตามมาอย่างมากมายจริงๆ ฉันอาจจะเคยเสียใจ อาจจะเคยร้องไห้ แต่นั่นก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับฉัน ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันเป็นคนเก่งมากขึ้น ฉันร่ำรวยมากขึ้น ชีวิตของฉันได้รับบทเรียนที่ดี เพราะฉันคิดดีและคิดบวก ฉันไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ฉันไม่โทษใครก็ตามที่เคยทำให้ฉันเสียใจหรือคิดมาก ฉันเต็มใจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนับจากนี้ ฉันขออยู่กับปัจจุบันและรักตัวเองและกลายเป็นคนโชคดีตลอดไป ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันไม่ตัดพ้อตัวเอง ฉันไม่โทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันให้อภัยทุกคน ไม่ว่าฉันหรือว่าใครก็ตาม ต่างก็ทำดีที่สุดแล้ว ในความรู้ขณะนั้น สติปัญญาขณะนั้น เพราะฉะนั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ จากนี้เป็นต้นไป ฉันขอเลือกมีชีวิตใหม่ ที่ร่ำรวย โชคดี และเป็นที่รัก จากนี้ ฉันขอเป็นอิสระจากอดีต จากนี้ชีวิตของฉันร่ำรวย ชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการเงิน ฉันทำดีที่สุดแล้วเรื่องการงาน ฉันทำดีที่สุดแล้วในการใช้ชีวิต ฉันรับผิดชอบทุกสิ่งที่ฉันตัดสินใจเลือก ฉันมองหาบทเรียนที่ดีจากทุกสถานการณ์ ไม่เคยมีอะไรที่มันล้มเหลวหรือว่าผิดพลาด ทุกอย่างเป็นแค่บทเรียนเท่านั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วตั้งแต่อดีต ตอนนี้และต่อๆไป ฉันเก่งมากแล้วที่ผ่านอะไรก็ตามมาอย่างมากมายจริงๆ ฉันอาจจะเคยเสียใจ อาจจะเคยร้องไห้ แต่นั่นก็เป็นบทเรียนที่ดีสำหรับฉัน ฉันรักตัวเองมากขึ้น ฉันเป็นคนเก่งมากขึ้น ฉันร่ำรวยมากขึ้น ชีวิตของฉันได้รับบทเรียนที่ดี เพราะฉันคิดดีและคิดบวก ฉันไม่โทษตัวเองอีกต่อไป ฉันไม่โทษใครก็ตามที่เคยทำให้ฉันเสียใจหรือคิดมาก ฉันเต็มใจปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนับจากนี้ ฉันขออยู่กับปัจจุบันและรักตัวเองและกลายเป็นคนโชคดีตลอดไป ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในอดีต ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ฉันไม่ตัดพ้อตัวเอง ฉันไม่โทษตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันให้อภัยทุกคน ฉันให้อภัยทุกคน ไม่ว่าฉันหรือว่าใครก็ตาม ต่างก็ทำดีที่สุดแล้ว ในความรู้ขณะนั้น สติปัญญาขณะนั้น เพราะฉะนั้น ฉันทำดีที่สุดแล้วจริงๆ จากนี้เป็นต้นไป ฉันขอเลือกมีชีวิตใหม่ ที่ร่ำรวย โชคดี และเป็นที่รัก จากนี้ฉันขอเป็นอิสระจากอดีต จากนี้ชีวิตของฉันร่ำรวย ชีวิตขาขึ้นตลอดไป ขอบคุณ ขอบคุณ